วิธีสร้างจิตให้มีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ และนี่ก็คือต้นปีเลย ฟ้าอยากจะนำวิธีเคล็ดลับที่ทำยังไงให้จิตของเรามีความสุขกันยาวๆตลอดทั้งปีเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ขอให้คุณนะคะระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์ค่ะทำได้ทั้งตอนหลับตาแล้วก็ลืมตานะคะ ให้ระลึกถึงคุณทั้งสามอย่างนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกๆ ครั้งนะคะ ที่เวลาคุณรู้สึกว่าจิตของคุณเศร้าหมอง จิตของคุณเริ่มไม่มีความสุข หรือเริ่มขุ่นมัวเมื่อไหร่ก็ขอให้นึกมาเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้า ลืมตาขึ้นมาก็ขอให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ขึ้นมาทำอย่างนี้ให้เป็นอัตโนมัติเลยนะคะ ตอนที่เราตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ วันหนึ่งทำสองเวลานะคะ <laughs> จัดให้เหมือนยาเลยนะคะ แต่นี่คือเคล็ดลับที่ดีจริงๆ แล้วก็ทุกท่านถ้าทำแล้วเนี่ยฟ้าบอกเลยว่าต้องได้ผลดี จิตของคุณจะสงบระหว่างวัน ถ้ามีเรื่องมารบกวนจิตใจก็ขอให้ระลึกอยู่เสมอเสมอเสมอค่ะ ก็จะทำให้จิตของคุณนั้นร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ข้อที่สองก็คือระลึกถึงศีลค่ะ ศีลดีงามที่เราเนี่ยสร้างเอาไว้ เราเป็นฆราวาสเราดำรงมั่นอยู่ในศีลห้าก็ขอให้เรากลับมาดูที่ตัวของเราว่าเราเนี่ยห้าข้อเนี่ยได้ศีลอะไรบ้างนะคะ วันนี้ได้ครบห้าข้อเลย วันนี้ได้สี่ข้อ วันนี้ได้สามข้อไม่เป็นไร เราก็ตั้งกุศลใหม่ก็คือตั้งศีลใหม่ในแต่ละวันก็ขอให้เราเนี่ยทำได้ห้าข้อ แต่ถ้าในระหว่างวันเราไม่ครบห้าข้อพรุ่งนี้เราก็ตั้งใหม่พยายามใหม่ แต่ในข้อนี้เนี่ยคือให้ระลึกถึงศีลที่เราทำได้ ทุกข้อเนี่ยยากนะคะไม่ได้ง่ายเลยในการที่เราจะรักษาศีลให้ครบห้าข้อ ไม่ว่าคุณจะทำได้หนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อห้าข้อสามข้อแล้วแต่เลยนะคะ แต่ทุกๆข้อขอให้คุณภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นชมกับตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ดำรงมั่นอยู่ในศีลและพยายามพัฒนาตนเองให้มีศีลห้าในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นในข้อนี้ฟ้าอยากแนะนำให้ทุกท่านภาคภูมิใจในศีลที่ตัวเองได้รักษาไว้นะคะ แล้วก็หมั่นภาวนาศีลอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีศีลนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่สงบสุขเยือกเย็น ไม่ว่าคุณจะหลับตาลืมตาในช่วงเวลาไหนก็ตามที่คุณทำสมาธิ ใจของคุณก็จะสงบ เพราะว่าคุณจะระลึกถึงศีลที่เราทำอยู่เป็นประจำศีลเนี่ยค่ะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเร่าร้อนนะคะ อยู่ในใจนั้น เมื่อไหร่ที่เราตั้งศีลดำรงมั่น และคิดว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้ได้ และเราทำสำเร็จจิตของเราก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็เย็นสบายค่ะ นี่คือพลังของการรักษาศีลนั่นเองค่ะ ข้อที่สามคือการระลึกถึงทานที่เราทำไว้แล้ว หรือทานที่เราทำสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะ ให้นึกถึงภาพนะคะ สิ่งที่เราทำเอาไว้เช่น ต้นปีใหม่เนี่ยเราตักบาตรทำบุญนะคะ หรือว่าทำบุญบ้านใหม่ เราเริ่มสวดมนต์ไหว้พระ เราเริ่มทำสิ่งดีงามตั้งแต่ต้นปี หรือให้นึกย้อนไปตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงตอนนี้นะคะว่าเราทำทานอะไรไปแล้วบ้าง ให้นึกถึงความดีงาม ให้นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจตอนที่เราทำทานนั้นเสร็จ คือความปิติในใจ ความสุขความร่มเย็นในใจของเรานั่นแหละ ให้เรานึกถึงสิ่งดีๆ ในตอนที่เราอะทำทานเสร็จอยู่เสมอ ก่อนทำทานก็ดี ระหว่างทำทานก็ดี หรือตอนที่เราทำทานเสร็จแล้วก็ดี ความสำเร็จในบุญแห่งทานนั้น มันทำให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็จิตจะเย็นมากเลยค่ะ มันจะผ่องใสมาก สามหัวข้อนี้ หากว่าทุกท่านกำลังทำสมาธิ หรือหากท่านมีสิ่งใดๆมารบกวนจิตใจทำให้จิตใจเศร้าหมอง สามหัวข้อข้างต้นที่ฟ้าได้กล่าวมานะคะ ลองหยิบสักหนึ่งหัวข้อมาพิจารณาค่ะ จะทำให้จิตใจท่านสงบ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานั้นจิตของเราจะไม่มีราคะ โทสะและโมหะเข้าครอบงำค่ะ ก็จะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเข้าถึงธรรม จิตนั้นก็จะสงบค่ะ วันนี้ฟ้านำเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านสามารถสร้างจิตของตนเองนั้น ให้มีความสุขตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเข้ามานะคะ ให้จิตใจเราเศร้าหมอง แต่ทุกท่านมีเคล็ดลับดีๆแล้วว่าทำอย่างไรให้จิตของเราผ่องใส ก็จะทำให้ทุกท่านสามารถแก้ไขปัญหาที่ทำให้จิตเศร้าหมองได้ และปีนี้ทุกท่านก็จะมีความสุขมีจิตสดใสตลอดทั้งปีค่ะ ถ้าหากว่าทุกท่านชื่นชอบรายการธรรมะดีๆนะคะ อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนฟ้าเอาไว้ และการแชร์ธรรมะหนึ่งครั้งเหมือนกับการที่คุณได้สะสมบุญหนึ่งแต้มแล้วนะคะ การให้ธรรมเป็นทานเป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะ และอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยนะคะ อยากให้ฟ้าพูดเรื่องอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยได้ค่ะ และหากว่าทุกท่านอยากมีจิตสงบตลอดทั้งปี อย่าลืมค่ะ กดบันทึกวิดีโอนี้เอาไว้เลยนะคะ พบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ